จะไปลอง เพาะเมล็ดกาแฟกันนะคะ นี่ Brazilian Coffee 80 เม็ด ข้างในก็ หนึ่งเม็ดนี่มีข้างในมีสองเนาะ นี่แกะดู มีสองเดี๋ยวจะเอาไปเพาะ ศึกษามาแล้ว เพาะเมล็ดก็ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน 5 ถึง 6 เดือน ก็ จะโตออกผลผลิตก็ประมาณ 3 ปี นะคะเราไปลองกัน ต่อไปจะได้มีกาแฟ กินเอง ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอาเม็ดกาแฟออกนี้ รอแม่ลูก ออกยาก ต้องเอาออก ไปเจอจิ้งเหลน มาฟ้องแม่เนี่ย Sit down นี่ดูสิอะไรเนี่ย It's okay only listen Only listen come here look this way look this way ซุกมาบอกแม่ เจอจิ้งเหลนเหรอลูกฮะ จะให้แม่เสร็จงานไหมเนี่ย โอ้เจอจิ้งเหลน เจอจิ้งเหลน จะให้แม่ไปทำอะไรกับไอ้จิ้งเหลนฮะมาฟ้องเลยฮะ เจอจิ้งเหลนมาฟ้องแม่ Good boy Good boy นั่งละเนี่ยผ้า ไม่ได้เอาผ้ามาปูให้ เนี่ยผ้าเช็ดมือแม่ เดี๋ยวมีจัดการให้ลูกจิ้งเหลนนะลูก โอเคแกะเสร็จแล้ว นี่ ก็ประมาณเกือบ200 เมตรแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไปเพาะกัน โอเค ผมจะ อันนี้ โซดา ลอง กระเด็นใส่ ดินอันนี้อาดินซื้อนะ ซื้อสำหรับปลูกผักก็ใช้อะไรก็ได้สารพัดประโยชน์ สารพัด ประโยชน์ อันนี้ต้องถอดถุงมือออก โอ้โห ต้องเรียง You have to sit this way. Maybe not enough today. 2 4 6 It's kind of look, it's very cloudy. They normally put in a ก็กบนิดหน่อย กบให้มิดนั่นแหละแต่อย่าเยอะนะ อย่างที่เห็น โรยหน้า โอเค อันนี้เดี๋ยวเพาะต่างหาก อันนี้สำหรับ our experiment งั้นเราก็รดน้ำ รดน้ำ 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 โอเคพอแล้วเดี๋ยวจะแฉะเกินไป เดี๋ยวลูกไม่แฮปปี้ โอ้โห โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อีก5 เดือน